เกียร์4วนไปเกียร์ว่างขณะขับขี่นะครับ ใครเคยเจอบ้างครับ รถเวฟ1ในรุ่นเวฟ125นะครับ ไม่ว่า SRI เทเลบังลมนะครับ ที่เป็นเครื่องบล็อกนี้นะครับ ที่เกียร์4วนไปเกียร์ว่างนะครับ ในขณะรถขับขี่หรือล้อหมุนอยู่นะครับ ถ้าปกติแล้วมันจะข้ามไปเกียร์ว่างไม่ได้นะครับ ทีนี้รถมันจะข้ามไปได้เกียร์ว่างก็คือตอนรถหยุดแล้วนะครับล้อหยุดนิ่งนะครับ ทีนี้มันเป็นที่อะไรนะครับ ที่เกียร์ข้ามไม่ได้นะครับ คลิปนี้ผมก็มีคำตอบให้นะครับ ส่วนใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ว่าไอ้นี่ไว้เงียบไว้นะครับ นี่ครับคือสิ่งที่ผมเจอคือประจำเลยก็คือตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้มันหักไป ถ้าผมให้ดูแบบนี้ ถ้าคนที่เขาไม่รู้เขาจะมองไม่ออกนะครับ แต่ผมก็ มีตัวนี้มาสาธิตให้ดูครับ ตัวที่มันปกติอยู่นี่ครับ ตัวนี้คือตัวที่เสียนะครับ ตัวนี้คือตัวที่เสีย ตัวนี้คือตัวที่ใช้ได้นะครับ รูปร่างหน้าตามันก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ เผื่อใครเจอแล้วไม่รู้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ให้รู้ก็ไปจ้างช่างเขาทำได้เลย ถ้าเราไม่มีความชำนาญนะครับ เราก็ไปจ้างช่างเขาทำได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่นะครับ มันก็จะใส่ล็อกอยู่กับเฟืองตรงนี้นะครับ นี่ ครับผม มานี้ครับ เบาเพลง